สวัสดีครับผม โอ้เรียบร้อยครับโอ้ไม่เรียกเลย โอ้
ใส่สวยนะครับผม หน่อยเดียวนะครับใส่สวยเลย
เอาขึ้นแนวได้บุมัน
หน่อยเดียวนะครับผม
ไม่เดียวเลย ปลาขอกนะครับ
เสือไหมมัน
เตือนไม่คูสง โอ้โห เป็นโล่ครับ โล่กลัวได้ปลาตัว
โอ้โห
หื
ไม่ไหนไหม ปลาผูที่
ตัวนี้ตัวผูด้วยนี่สง
บ่แม่น เอาตีน
โอ้ตัวนี้ตัวผูด้วย
ปลาขอกมันจะการการพวกนี้เอาเนาะ
นี่ครับตัวนี้ตัวผู โล่กลัวได้ครับ
กบยาง
นี่ครับโล่อัพเลย กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับ เออ หื นี่ครับกัดเป็นกบยางบ้าบิ่น ใส่ใหญ่เลย สุดยอดครับผม